สวัสดีค่ะ อีสานบ้านยายจีน มื้อนี้มาเบิ่งซ่างเฮ็ดแท่ง เฮ็ดฐานแท็งก์น้ำอีตาพอง อยากได้แฮงพี่น้องเอ้ย ยาก อยากได้อันฐานแท็งก์น้ำพุ้นน่ะ ซ่าง
ซ่างปั่นเนี่ยบ่ย้าน
เออ ซ่างปั่น <laughs> อีตาปั่นพุ้นน่ะ ขึ้นออกทวนทวนอยู่พุ้น ใกล้สิแล้วแล้ว มาเฮ็ดสองสามมื้อแล้ว บ่ได้มาส่องจักเทื่อ ไปหาเก็บบักพริก ฮอดแต่บ่ได้มาส่องเบิ่งมื้อนี้ ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แข็งแรงคัก แข็งแรงคัก
เออ พุ้นน่ะ งามขนาดเลย
ขนาดเลย
มาตรฐานขนาดพุ้นน่ะ สี่แผกสองคิวเนาะพุ้นน่ะ เสาปูน เสาปูน พ่อใหญ่พิมพ์ผ้าการช่างเฮานี่ล่ะพี่น้อง ตาพองเฮ็ดเสาปูนสี่ต้นเลยเนาะ บ่ได้ใส่เหล็กเลย เอามาตรฐานนี่ล่ะ
มาตรฐาน มาตรฐาน
ใส่ถัง ใส่ถังสองถัง ซ่างสองซ่าง ใกล้สิแล้วแล้ว มื้อนี้ก็ได้รับทรัพย์ตัวนี้แหม
ค่าแรง 30,000
เออ งามขนาด <laughs> ถืกใจขนาด งามขนาดพุ้นน่ะ
ลืมแล้วบ่น้อ
ฐานแท็งก์น้ำอีตาพองพี่น้อง สิแล้วมื้อนี้ เฮ็ดสามมื้อสี่มื้อซ่าง งามอยู่
ทางนอนเว้นได้โดน
เออ ค่อยเฮ็ดไปละ
ทางนอนเว้นพี่น้องเอ้ย ทางนอนเว้น
น้ำลาวก็ออกดีดี น้ำโซลาร์เซลล์ลาวพุ้นน่ะ ปูนสี่แพ็คสองคิวเนาะ
หนาต้องว่าเกือบ 20 เซนวะ
เออ
ส่วนกลางห้องเลยว่ามันหนา 20 เปอร์เซ็นต์
พุ้นน่ะ มาตรฐานขนาดเลยพุ้นน่ะ
เอาล่ามมากอะเดี๋ยวโตนข้องยาง
เสาพ่อใหญ่พิมพ์ผ้าก็สร้างเอาเหล็กหนาๆเลยพุ้นน่ะ ย่านแท็งก์น้ำบ่อันนี้ พุ้นน่ะ น้ำลาวก็ออกทวนๆไหลอยู่เบิดมื้อคันแดด
ไหลคักไหลแน่
คันแดดก็ไหลอยู่เบิดมื้อ น้ำอีพ่อพอง คันบ่แดดก็มิดอิงติ้ง
โอ้ย มันดีเห็นเด้น้ำเนี่ย
เฮ็ดอยู่เลาะ น้ำบาดาลลาวนี่ล่ะ แท็งก์น้ำก็เลย พวกยางกันล่ม ลงมาใส่เก็บถือสร้างตัวนี้คันสร้างอยู่
สร้างอยู่สิได้เองนะ
<laughs> สร้างอยู่สิได้ห้องเองเองกกยางโคนหน่วยขึ้นนี่ <laughs> ยางห่างยางหักอะเพิ่นน่ะ เพิ่นน่ะแดดแห้งกันไหลแห้ง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายกิน ยายกินตาพองขอบคุณหลายๆค่ะ